ถึงงานแล้วบรรยากาศหลังเวทีดีมาก พี่น้องเบิง เป็นธงหน้าแล้วก็เป็น ท้องฟ้ายามแลงนะคะ ตอนนี้ถึงงานเรียบร้อยแล้ว ปลอดฝนแน่นอน เขากำลังสียางไปหาแนวกิน ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่หลังเวทีนะคะ ก็เลยมายืนเบิงโอ้ยคิดฮอดบ้านเลย <laughs> เห็นธงนาคิดฮอดบ้าน หลายคนถามมาว่า <laughs> ยาหยีเป็นจั่งใดเนี่ย ปวดค่ะ ตอนนี้ปวดแฮง ปวดแล้วมันตรงแผลมันถลอกด้วย แต่ว่าทายาไปแล้วค่ะ พี่น้อง ไข้อยู่แต่บ่ตกไปเวที คือเราก็ไม่ทันระวังไงอัน เจ้าของอัน มันฝนตกแฮงตอนนั้นเล่าเหตุการณ์ก่อน <laughs> เล่าเหตุการณ์ก่อน คือ ออกไปฉากเจ็ดกำลังร้องเพลงบัวหลวง ฝนตกฝนกระเทิงตกเนาะตอนแรกตกบ่แฮง บัดนี้ตกแฮงขึ้นมาก็เลยอั่นเทิงหอบชุด ถือไม้ถือฮ่มฮ่มมีอันเดียวบัดนี้ กะเทิงแบ่งกันกับพี่อุ้ย สองคนตกแฮงคัก แล้วทีเนี้ยก็เลยเดินไปข้างเวที ย่างไปข้างเวที แล้วช่วง ร่มอะร่มมันมันมันลอดบ่ผ่าน มันลอดบ่ผ่านช่อง ช่องหม้องย่าง คือมันมันมีมันมีสายสลิงตรงกลาง แล้วก็มันมีเหล็กฝั่งนี้เนาะ มันเดินไม่ผ่าน หนูก็เลยพยายามมองแล้วก็ทำให้มันผ่านออกมา แล้วบัดนี้เจ้าของหันหลังไปรับเอี้ยไปรับพี่อุ้ย เพราะว่าร่มมันมีอันเดียว แล้วไม่ทันระวังขาขานึงตกลงไปซอง ช่องเหล็กอะตรงนั้นอะตรงมองมองมองขางเวทีคือลงไปทั้งขาเลยขาหนึ่งแต่ว่าเจ็บทั้งสองขาเลย ลงไปเบิดขาเลย ทั้งหอบสุดทั้งเปียกทั้งแบบโอ้ยตอนนั้นแบบไม่รู้ว่าความรู้สึกแบบมัน กระเจิดกระจายไปเลยแบบตกใจแฮง ก็เลยได้แผลมาค่ะเมื่อคืน ฝนตกฉากเดิมฉากเจ็ดเมื่อวานเมื่อก่อนก็ตกฉากเจ็ด มาเมื่อวานอีก ก็ตกฉากเจ็ดเวลาเดิมอีกนะคะ พี่น้อง แต่ก็ตอนแต่ก็ยังสู้เหมือนเดิม คืนนี้ก็ทำงานเต็มที่เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะ ไปซื้อแนวกินก่อน